ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะมาพูดคุยกันนะจ๊ะ ขอบคุณครับ โอ้โหน้องเพชรทำไมหล่อจังขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะขอบคุณครับ แม่เข้ามาใกล้ๆได้นะครับเดี๋ยวน้องเพชรค่อยเก็บตังค์เพิ่มเอาแม่หยอกเล่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่อยู่ฟังจนจบนะอยู่ฟังจนจบหรือเปล่า อ่านจนจบนะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกท่านเลยนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาด้านหน้าเวทีนะครับหากได้ยินเสียงนี้นะครับเข้ามารับชมรับฟังได้นะครับ สามารถนั่งรับชมรับฟังก็ได้หรือว่าอาจจะยืนอยู่ตรงไหนสักที่ก็ได้นะครับ ไกล ห่างกัน ครั้ง ใด หัวใจ ไม่เคยว่างเปล่า เพราะว่าคิดถึงเธอ ทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอเพียงหน้าไกลๆฟังคุณพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นานแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจอาจเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวในบ้างนะ งานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกลห่างกันหลาย ลา มองฟ้าเฝ้าคอยรำพึง อยากฝากคำของใจ ครั้งหนึ่ง ส่งความคิดถึง จากใจ ไปเจอ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับกำลังใจที่มอบให้กันนะครับวันนี้นะครับพี่ดร.วิทย์นะครับพี่วิทย์นะครับผู้ที่เมตตาเรียกใช้น้องเพชรหรือว่าเอ็นดูน้องเพชรนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดต่อน้องเพชรให้ได้มามอบสีสันมอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็อีกอย่างพี่ พี่บอกมาด้วยว่าจริงๆแล้วงานวัดของเราเนี่ยนะครับวัดทุ่งลานนานะครับไม่ค่อยได้จัดงานแบบนี้ด้วยนะครับก็ น้องเพชรก็เลยอยากจะเต็มที่กับทุกๆท่านเลยนะครับในปีนี้ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีของวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอ ในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง แทนความ คิดถึง ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับหรือว่ากำลังใจที่มอบให้น้องเพชรมานะครับจากแม่ๆบ้านน้องเพชรนะครับวันนี้ก็ มาไม่ได้เยอะเท่าที่ควรเพราะว่าเมื่องานที่แล้วนะครับวันที่5ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปกันมานะครับแล้วก็วันนี้ก็มีงานที่นี่อีกแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจบจากตรงนี้นะครับพบกับทีมงานพี่ๆกันต่อนะครับจะได้สนุกสนานกันต่อนะครับทีมงานพี่ๆเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ น้องเพชรเองนะครับก็จะไปสอยดาวนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปถ่ายรูปไปร่วม ทำบุญนะครับไปร่วมสอยดาวด้วยกันก็เชิญได้เลยนะครับวันนี้น้องเพชรเตรียมเพลงมาให้ฝากทุกท่านเต็มอีกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ฟังผลงานเพลงนี้แล้วกันนะครับ อยู่เวรหน้าหอยืนมองภาพถ่ายที่มาหาเธอไม่ได้ พอสักวันอย่าได้เกลียดชัง จะหนี เวรไป กลัวถูกเจ้านายสั่งขัง แม่สาวน้อยรอช่างเห็นใจพี่มา อย่านั่งหน้าเหงา อยากมาหาเธอเหมือนใจจะขาดเจ้านายไม่ให้ยากเลยต้องพลาดพบกันเสียเรา ทนฝื นใจรอคอยต่ออาทิตย์และเสาร์ จะด่วนรีบมาหาเจ้าอย่าเหงาอย่างอ อย่านอนน้อยใจ คนดี คืนนี้พี่ต้องอยู่เวร โอ้ ทหารเกณฑ์ติดเวรไปไหน ไม่ได้ ผู้พันท่านดุ เด็ดขาดไม่อาจจะไป หน้าที่ระเบียบวินัยนั้นต้องยิ่งใหญ่ชายชาติทหาร กอดปืนยืนยามตีสามตีสี่ คะนึงถึงน้องของพี่โทคนดีคงต้อง คอยนาน นวลน้องหน้ามน อย่าลืมพี่พลทหาร ชอบรู้เจ้าอยู่ทางบ้าน คิดถึงทหาร อยู่เวรหรือเปล่า กอดปืนยืนยามตีสามตีสี่ คะนึงถึงน้องของพี่โทคนดีคงต้อง คอยนาน นวลน้องหน้ามน อย่าลืมพี่พลทหารชอบรู้เจ้าอยู่ทางบ้านคิดถึงทหาร อยู่เวรหรือ เปล่า
และนั่นก็ผ่านกันไปครับศิลปินหนุ่มน้อยน้องเพชร
ขอบคุณครั บ
คฑาวุธนะครับ น้องเพชรพูดคุยกับแฟนเพลงในช่วงนี้กันครับ
ครับ ครับก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็แนะนำตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับน้องเพชรก็ชื่อน้องเพชร คฑาวุธนะครับหรือว่าที่รู้จักกันในฐานะน้องเพชรแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน50 สมัยนะครับวันนี้น้องเพชรก็ได้มีโอกาสนะครับได้รับโอกาสจากพี่วิทย์นะครับที่เมตตาเรียกใช้น้องเพชรนะครับให้มาขับกล่อมทุกท่านเลยที่มาเที่ยวงานวัดในวันนี้นะครับแล้วก็หรือว่า มาทำบุญนะครับน้องเพชรก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้ด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่วิทย์มากๆนะครับแล้วก็วันนี้